นายกรัฐมนตรีครับเผยเงินโครงการสนับสนุนบริหารจัดการและเพิ่มคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวการผลิตปีการผลิต 2567/2568 ไร่ละ 1,000 บาทเริ่มจ่ายวันที่ 16 ธันวาคมนี้เป็นวันแรกครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับได้อนุมัติตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงการคลังนะครับได้เสนอแนวทางการดำเนินการตามโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรรวมไปถึงนะครับลูกหนี้ธนาคาร 4 แห่งโดยให้สมาชิกเกษตรฟื้นฟูนะครับที่แสดงความประสงค์ขอเข้าร่วมโครงการเพิ่มเติมเบื้องต้นนะครับจำนวน 16,794 รายและที่แจ้งเพิ่มเติมภายหลังให้ได้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการแต่ทางนี้ครับต้องไม่เกินกรอบวงเงินของงบประมาณที่เคยผ่านคณะรัฐมนตรีไปแล้วคือประมาณราว 15,481 ล้านบาทครับตามที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติไว้ นอกจากนี้ครับยังกล่าวอีกว่ามติที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมานั้นในเรื่องของโครงการสนับสนุนบริหารจัดการและเพิ่มคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวการผลิตปีการผลิต 2567/2568 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรนะครับให้สามารถดำรงชีพอยู่ได้และลดต้นทุนการผลิตเกษตรให้มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นหรือที่เรารู้จักในชื่อไร่ละ 1,000 บาทนะครับไม่เกิน
ครับ
10 ไร่และครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาทนั้นนะครับทางกระทรวงการคลังครับก็จะเริ่มจ่ายเงินให้กับเกษตรกรจำนวน 4.3 ล้านคนโดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น 35,000 ล้านบาทครับ
ครับซึ่งจะเริ่มจ่ายเงินในวันจันทร์ที่ 16 ธันวาคม 2567 นี้นะครับเป็นวันแรกให้กับเกษตรกรในภาคเหนือวันที่ 17 ธันวาคมจะโอนให้กับเกษตรกรภาคกลางและภาคตะวันออกวันที่ 18 ธันวาคมจะโอนให้เกษตรกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับวันที่ 19 ธันวาคมจะโอนให้เกษตรกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและในวันที่ 20 ธันวาคมนะครับจะโอนให้เกษตรกรภาคตะวันตกและภาคใต้นั่นเองนะครับทางนี้จะใช้เวลา 5 วันในการดำเนินการให้ครบถ้วนนะครับทางนี้สามารถตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรจากการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรในปี 67 ได้ที่ efarmer นะครับ doae.go.th/checkfarmer นะครับโดยกรอกหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักและกรอกรหัสหลังบัตรประชาชนโดยไม่ต้องใส่เครื่องหมายขีดนะครับและคลิกตรวจสอบได้เลยนอกจากนี้นะครับสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่เว็บไซต์ชงโคนะครับ .inbaac.com นะครับตลอด 24 ชั่วโมงหรือตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันธกส. BAAC Mobile นะครับ หลังจากการตรวจสอบในเว็บไซต์เรียบร้อยนะครับหากมีข้อมูลขึ้นว่าได้รับเงินโอนสามารถเข้าไปตรวจสอบยอดเงินได้ด้วยตัวเองนะครับหรือตรวจสอบจากบัตร ATM หรือตรวจสอบจากการปรับสมุดเงินฝากที่ธนาคารและตรวจสอบจากระบบ SMS Alert นั่นเองครับ
ก็ต้องติดตามนะพรุ่งนี้แล้ว
ครับ
ครับ
พรุ่งนี้วันที่ 16 ธันวาคมก็น่าจะมี เกษตรกรที่
ข่าวดีนะครับได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นรอยยิ้มของพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ได้รับเงินแล้ว ใช่ครับ